สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์มาเจาะดวงความรักของคุณในเดือนสิงหาคมกันนะคะสำหรับเจ้าเรือนความรักของคุณเนี่ยคือดาวอาทิตย์ค่ะ ในเดือนนี้ท่านจะโคจรสองภพนะ แสดงว่าคนรักของเราเนี่ยจะไปสัมพันธ์กับเรื่องของอรินะคะก็คือปัญหา แล้วก็จะโคจรมาอยู่ในภพปัตตนินะคะ มาดูช่วงครึ่งแรกก่อนนะคะ ดาวคู่รักเนี่ยไปตกภพอรินะคะ มองว่าในช่วง 2 สัปดาห์แรกอ่ะมันจะเป็นช่วงที่คนรักของเราเนี่ยนะคะมีปัญหาเยอะ เขาแบบทั้งเหนื่อย ทั้งหนัก ทั้งเจออุปสรรคแบบรุมเร้านะคะอาจจะเป็นแบบเจอปัญหากับเรื่องของบริวารของเขา อาจจะเป็นลูกน้องในที่ทำงานก็ได้นะคะ ที่ เข้าๆออกๆในช่วงนี้นะคะ เลยทำให้วางแผนเรื่องของการงานหรือการเงินเนี่ยนะคะ ไม่ค่อยได้นะ บางทีลูกน้องออกก็ต้องแบบจ้างฟรีแลนซ์เพิ่มใช่ไหมคะ หรือว่าต้องแบบมีเงินลงทุนหาแบบลูกน้องใหม่อะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะเป็นเรื่องของบริวารของเขาที่มีปัญหาอยู่นะ อาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพก็ได้นะคะ ต้องดูแลลูกนะคะ ช่วงนี้ลูกนี่อาจจะเป็นน้องหมาน้องแมว อาจจะเป็นหลานก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นลูกจริงๆ หรืออาจจะเป็นพ่อแม่นะคะที่มาขอพึ่งนะคะ ก็คือเหมือนแบบคนรอบตัวเขาอะคนที่มีศักยภาพเหนือกว่าเขาช่วงนี้ก็มีปัญหาด้วยนะคะ เขาเลยต้องเข้าไปแบบสัมพันธ์ คือต้องเข้าไปช่วยอะทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้จะแบบว่าเลิศนะ เพราะตัวเองก็ตกอริอะ คือเหมือนอาการแบบเตี้ยอุ้มค่อมไง แต่ด้วยความที่เป็นผู้นำอะ อาทิตย์คือยศศักดิ์หลักฐานผู้นำ ราชสีห์เป็นเจ้าป่าเงี้ย บางทีเห็นคนที่อ่อนแอกว่าเราตกอยู่ในที่นั่งลำบากก็ไม่สามารถทนดูอยู่ได้นะคะ เขาก็เลยเหมือนแบบต้องเข้าไปช่วยแบบคนนั้นคนนี้แก้ปัญหานะคะ เข้าไปช่วยแบบอุ้มคนที่แบบ อาจจะสุขภาพไม่ดีต้องเข้าไปดูแลอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือต้องแบบคอยไปติดต่อคอยไปแบบเป็นปากเป็นเสียงอะเป็นกระบอกเสียงให้กับปัญหาของคนอื่น ทั้งที่ตัวเองก็มีปัญหาอยู่แล้วนะ เลยทำให้มันเหมือนว่าพอตอนนี้เขามีปัญหาแล้วเขาก็ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร ถ้าเกิดว่าสนิทกันกับคุณ สมมติเป็นแฟนกันแล้วนะคะคบกันแล้วบางทีก็อาจจะต้องแบบเหมือน ขอความช่วยเหลือจากคุณน่ะ ซึ่งขอความช่วยเหลือเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของเงินทองทองด้วยสิ เลยทำให้เกิดแบบเรื่องของความขัดแย้งนะ บางทีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้เราก็มีรายจ่ายเยอะนะ แล้วแบบว่าเธอยังจะมายืมเราอีกเหรอ เธอยังจะแบบว่าไปช่วยคนนั้นคนนี้อีกเหรอ ทั้งที่เราก็ลำบากนะคะ บางทีแบบ แบบน้องหมาน้องแมวสมมติไม่สบายอย่างเงี้ยโอ้ยเธอต้องแบบพาไปหาหมอแบบต้องยาดีเกรด A เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เราไม่ค่อยมีเงินนะ ตัดค่าใช้จ่ายหน่อยได้ไหม มันเหมือนเรากับแฟนเราอ่ะก็จะมีปัญหาเรื่องของปากเสียง เรื่องของความขัดแย้ง ความไม่ลงรอยไม่เข้าใจกันนะคะ แบบวิสัยทัศน์ไม่ตรงกันนะ แล้วก็เรื่องของเงินน่ะ มันก็จะแบบมีส่วนมีอิทธิพลแหละนะ ขัดแย้งด้วยเรื่องของเงินทองนะคะ แล้วพูดไปก็ไม่ใช่เขาจะเชื่อนะ เพราะว่าตอนนี้คนรักของเราเนี่ยโคจรเป็นมหาจักรคือ หมาจากฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงคือถ้าฉันอยากจะได้อะไรอ่ะฉันต้องการสิ่งนี้ถึงแม้มันจะแบบยากเหนื่อยลำบากมีปัญหานะถ้าฉันอยากจะช่วยฉันก็ช่วย ถ้าฉันอยากจะได้ฉันก็ต้องได้นะคะจนบางทีรู้สึกว่าก็กวนประสาทเราเหมือนกันนะเพราะว่าปัตตนิอริตัวเองแบบเป็นอริอยู่แล้วแล้วทำตัวมีปัญหากร่างนะคะหรือแบบว่าไม่สนหน้าอินหน้าพรหมอ่ะคือเราเหมือนเขาอยากจะได้สิ่งเนี้ยเขา ต้องพยายามฝ่าฟันมามันเป็นมหาจักรไงต้องฝ่าฟันมาให้ได้หรือบางที อาจจะเป็นเรื่องสุขภาพของเขาก็ได้นะคะบางทีช่วงนี้แบบปวดหัวนะคะความดันขึ้นนะคะก็ยังแบบไปทำงานอย่างเงี้ยยังเดินทางอ่ะยังแบบหาเรื่องก็เป็นไปได้เหมือนกันนะยังหาเรื่องไปนู่นไปนี่อยู่ได้แล้วบางทีเราก็พยายามห้ามนะคะแต่ว่าก็เหมือนกับเขาไม่ค่อยฟังเราอ่ะเอาเป็นว่าคนรักกับเราในเดือนเนี้ยเหมือนเป็นศัตรูอ่ะนะคะแล้วเขาก็ช่วยตัวเองไม่ได้แล้วเราก็ไม่ได้สามารถจะช่วยเขาได้นะแล้วก็ต่างคนต่างก็อาจจะไม่ได้พูดดีๆอะไรกันอย่างเงี้ยรวมถึงนะคะอาทิตย์พุธเนี่ยมันเป็นเรื่องของเอกสารนะถ้าเกิดเขาวิ่งเต้นเรื่องเอกสารอะไรบางอย่างในช่วงเดือนนี้นะคะก็มองว่าเหนื่อยหนักหิน บางทีอาจจะต้องมีแบบใต้โต๊ะต้องมีการรอคอยต้องมีการแบบโอ้ใช้กำลังอ่ะคือใช้เสียงแบบแผดเอาหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบต้องใช้แบบความพยายามมากๆที่จะติดต่อเรื่องของเอกสารต่างๆซึ่งดูทิศทางแนวโน้มเนี่ยก็ไม่ง่ายเลยซะทีเดียว ทีนี้พอช่วงครึ่งเดือนหลังอะค่ะ17สิงหาเนี่ยดาวอาทิตย์เจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยเขาก็จะย้ายมากุมลัคนาอันเนี้ยคือคู่เราอะเขาจะแบบ มีอำนาจมากๆนะอาทิตย์กลับมาที่บ้านตัวเองอะเป็นเกษตราธิบดีเหมือนเป็นราชสีห์เหมือนเดิมแล้วค่ะเหมือนครึ่งเดือนแรกเขายังเป็นแบบอะไรที่ต้องฝ่าฟันยากลำบากใช่ไหมแต่พอครึ่งเดือนหลังเนี่ยเรื่องเปลี่ยนนะเหมือนเขาก็จะมีแบบกำลังวังชามีความเป็นตัวตนมากขึ้นนะคะแต่ทำให้เรารู้สึกแบบเครียดทุกข์ไหมก็มองว่าอาจจะเป็นช่วงครึ่งเดือนแรกที่คุณรู้สึกเหนื่อยและกังวลมากๆนะเพราะว่าพระศุกร์พระเสาร์เล็งกันเนี่ยพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะเรารู้สึกเครียดอึดอัดนะคะแต่แฟนเราก็อาจจะรู้สึกเครียดและอึดอัดกับคุณก็ได้นะคะมันเหมือนมันมองต่างมุมอ่ะเขามองเราว่าเราก็เป็นเสือแบบว่าโหดเหี้ยมดุอะไรอย่างเงี้ยกดดันแต่เราก็มองเขาว่ากวนทีน แรงอะไรอย่างเงี้ยต่างคนต่างมองคนละมุมก็เลยเหมือนกับว่าเราสองคนเหมือนเป็นคู่ศัตรูกันในเดือนนี้นะคะแต่พอกลางเดือนน่ะ เรายังเป็นศัตรูกันอยู่ไหมก็ยังเป็นศัตรูกันอยู่นะเรายังมีปากเสียงเรื่องเงินเงินทองทองแบบความไม่เห็นด้วยไม่ลงรอยกันไหมก็ยังใช่อยู่นะคะแต่มันมีดาวอาทิตย์เนี่ยมาช่วยเหมือนเป็นแบบตัวเบรกอะค่ะเพราะว่าอาทิตย์ถึงเสาร์เนี่ย1กับ7เนี่ยมันเป็นคู่ธาตุไฟนะคะแปลว่าเอ้ยเราก็ไม่ได้ชอบในสิ่งที่เขาทำหรอกนะซึ่งการกระทำของเขาอะนะคะมันก็อาจจะไปเกี่ยวกับเรื่องของแบบ ภพพันธุนะเพราะเลข6เนี่ยมาจากภพพันธุนะคะบางทีตอนนี้เขากำลังวิ่งเต้นอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินของเขานะบ้านรถที่ดินนะคะแล้วช่วงวิ่งเต้นช่วงแรกอ่ะมันอาจจะมีปัญหานู่นนี่นั่นมากมายแต่เหมือนว่าพอช่วงกลางเดือนไปแล้วอะค่ะการวิ่งเต้นต่างๆเหล่านี้เรื่องของบ้านเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของการงานสำนักงานอะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มแบบไปในทิศทางที่ดีสมมุติว่าเอาวิ่งเต้นจะให้คนมาเช่าบ้านนะคะประกาศแล้วประกาศอีกนะคะไม่มีใครมาเลยนะลงแอดโฆษณาก็แบบจ่ายแล้วจ่ายอีกแล้วก็ไม่ได้ผลอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าพอกลางเดือนนะคะมันเริ่มแบบต่อยอดได้จากทรัพย์สินของเขาอะค่ะ เรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่ดินมันเริ่มแบบนำมาแบบหาประโยชน์ได้นะคะเช่นเอารถ ไปออกแบบ delivery นะคะเอาบ้านมาไลฟ์ขายของ ใช้บ้านในการทำมาหากินนะคะเอาบ้านมาปล่อยให้เช่าอย่างนี้เป็นต้นคือมันเหมือนแบบเขาสามารถ balance เรื่องของสินทรัพย์ของเขาได้แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเห็นชอบหมายถึงไม่ไปขัดใจเขาอะเพราะบอกว่าตอนแรกเหมือนคุณกับเขามีเรื่องแบบขัดแย้งกันใช่ไหมไม่เห็นแบบเห็นไม่ลงรอยกันอะแต่มองว่าถ้ากลางเดือนเนี้ย คุณไม่ไปขัดแข้งขัดขานะคุณเป็นธาตุไฟคือ1กับ7เป็นดาวราศีธาตุไฟ เป็นไฟเหมือนกันกับเขานะคะไม่ต้องไปขัดเขาหรอกถึงแม้เรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจไม่ค่อยเชื่อน้ำยาก็ได้นะคะหรือรู้สึกว่า มันจะแบบคุ้มเหรออะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะมีความรู้สึกอย่างนี้นะคะแต่ถ้าเกิดคุณลองทำตามเขานะคะมันก็จะเป็นแบบไฟเหมือนกันแปลว่ามันจะยิ่งส่งอิทธิพลรุนแรงให้เกิดประโยชน์เกิดคุณมากขึ้นแต่ถ้าเกิดคุณยังยืนยันว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยนะคะ มันไม่ตอบโจทย์สำหรับคุณคือหัวชนฝาเลยว่าฉันจะไม่เป็นไฟเหมือนเธอฉันจะแบบขัดขวางด้วยทุกวิถีทางก็อาจจะเป็นอะไรที่มีความขัดแย้งกันรุนแรงมากขึ้นเพราะว่าไฟอ่ะเวลามันแรงมากๆใช่ไหมคะมันก็เผาผลาญทุกสิ่งแต่ถ้าเกิดไฟที่เราใช้กำลังดีมันก็จะเป็นการส่งเสริมกันนั่นเองนะคะเลยเหมือนมันอยู่ที่ตัวคุณน่ะว่าคุณจะเห็นชอบหรือเห็นด้วยในสิ่งที่คนรักเราทำหรือเปล่าอาจจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินหรืออาจจะเป็นเรื่องของครอบครัวก็ได้นะถ้าเกิดพูดถึงบุคคลก็อาจจะเป็นแบบว่าเอาคนในบ้านมาทำงานด้วยหรือไปทำอะไรบางอย่างกับคนในครอบครัวแล้วแบบว่า คุณไม่เห็นชอบไม่เห็นด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นว่า เกิดความทุกข์ใจเกิดปัญหาปากเสียงแล้ว คุณก็อาจจะเทเขาก็ได้แบบงั้นฉันไปละไปคนละทางละกันในเมื่อเธออยากจะแบบว่า ทำแบบนี้นะเธอก็รับผิดชอบเธอก็เอาคนของเธอมาทำเธอก็ดูแลพ่อดูแลแม่เอาคนในครอบครัวเธอมาทำเองเอาทรัพย์สินงั้นก็เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรไปแล้วกันว่าอันเนี้ยเธอทำแต่ฉันไม่ทำนะ มันก็จะกลายเป็นว่าอยู่กันคนละขั้วอยู่กันคนละด้าน เขาได้ประโยชน์ไปนะแต่คุณก็ไม่ไปเอาประโยชน์กันกับเขาแต่คุณก็ไม่รับผลเสียด้วยเช่นเดียวกันแปลว่าคุณเท คุณเทแฟนคุณเลยนะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่เทแปลว่า ฉันยอมถอย1ก้าวนะ ฉันยอมเป็นไฟให้เขานำ เพราะเขาเป็นดาวอาทิตย์ คือเป็นแบบ พระอาทิตย์แบบที่เป็นเกษตร คือมันเป็นพระอาทิตย์เที่ยงวันอะ คือมีความสว่างมากอะ ยอมให้เขาเป็นผู้นำในคราวนี้ แล้วแต่เขา เขาว่าไง ว่าตามเขา ถ้าเรายอมโอเค ถ้าเราไม่ยอม คือตัวใครตัวมันละเดือนเนี้ย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคำทำนายประจำเดือนนี้ อย่าลืมกดเข้าไปฟัง playlist ใน EP อื่นๆค่ะสำหรับคนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก Line ID Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ